สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ในหมู่บ้านมะลิวัลย์ค่ะ บ้านหนองหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านสวยทำเลดีค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด หกสิบสาม ตารางวา ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนได้บ้านใหม่เลยทีเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ โรงรถในตัวนะคะ คือในตัวบ้านเรียบร้อยนะคะ บ้านยกระดับเรียบร้อยค่ะทุกท่าน มีของแถมให้พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ ราคา สองล้านสามแสนบาทค่ะ ต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ และยังฟรีค่าดำเนินการเช็คเครดิต เช็ควงเงินกู้ให้ด้วยนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดชมนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ